ต่อไปนะครับ true หรือ false เรียนมาดูกันนะครับ มาอ่านพร้อมกันนะแปลให้ฟัง หา eraser แป๊บ Dear Doctor ถึงคุณหมอนะครับ I have got a problem ฉันมีปัญหา I'm 10 years old ฉันอายุ 10 ขวบ I like watching TV and playing computer games ฉันชอบดูทีวีและเล่นคอมพิวเตอร์ I go to bed at 10:30 p.m. ฉันเข้านอนนะครับ4ทุ่มครึ่ง In the mornings นะครับ ในทุกเช้า I can't open my eyes ฉันไม่สามารถเบิกตาขึ้นมาได้นะครับ I'm always tired and always have a cold ฉันมักจะเหนื่อยและเป็นไข้อยู่เป็นประจำเสมอสม่ำเสมอ I sometimes have a headache บางครั้งก็จะปวดหัว Can you help me? Can you help me? Me ประโยคคำถาม พยางค์สุดท้ายก็จะทำไมครับ มีสูง สามารถช่วยฉันได้ไหม Mary Clark ลงชื่อ Mary Clark ต่อไป Dear Mary ด็อกเตอร์ตอบมานะครับ หมอตอบมา You don't need medicine เธอไม่จำเป็นต้องกินยา You should exercise เธอควรที่จะออกกำลังกาย You should go to bed at 9 o'clock, not at 10:30 เธอควรจะเข้านอน3ทุ่มไม่ใช่4ทุ่มครึ่ง I hope this help ฉันหวังว่านี่จะเป็นการช่วยเหลือเธอได้ Dr. Sarah Jones ลงชื่อ ดรคุณหมอ Sarah Jones นะครับ มาดูซิข้อไหน true ข้อไหน false ถ้าถูกให้ใส่ตัว T ถ้าผิดใส่ตัว F นะครับ Mary can't sleep. Mary can't sleep. Mary ไม่สามารถนอนได้ False นะครับ ไม่จริงผิด She sometimes tired บางครั้งจะรู้สึกเหนื่อย False False ไม่ได้ sometimes เป็น always เหนื่อยเป็นประจำ She sometimes has a headache บางครั้งปวดหัวตอบ true ใช่ She should exercise true และ she should have medicine หล่อนต้องกินยา false นะครับ ไม่ควรกินยา แต่ควรออกกำลังกายแทน ต่อไป Healthy habits Healthy habits นะครับ นิสัย แห่งการมีสุขภาพดีนะครับ My brother has a healthy diet. น้องชายของฉันกินอาหารลดน้ำหนักนะครับ สุขภาพลดน้ำหนัก He always eat อะไรครับเนี่ยรูปอะไรครับเนี่ยรูปแรก salad vegetables นะครับ ผัก and a fruits เติม s มีหลายผล He always drink a lot of อะไรครับ รูป 3 water เขาดื่มน้ำเป็นประจำนะครับ He sometimes eats ข้อ 4 รูป cake and cookies นะครับ cookies เติม s นะครับ หลายชิ้น His favorite fruit is salad but he doesn't like ไม่ชอบ อาหารที่ชื่นชอบคือสลัดแต่ไม่ชอบกิน tomatoes นะครับเติม s เข้าไปหลายผล My brother has healthy habits too. น้องชายมีนิสัยรักสุขภาพ เช่นเดียวกัน He always cleans his teeth before bed and he goes to bed at เขานอนกี่โมงครับเนี่ย 9 o'clock นะครับ เขามักจะแปรงฟัน ก่อนเข้านอน และเขาจะเข้านอนเวลากี่โมงครับ3 ทุ่มนั่นเอง ต่อไปนะครับให้เขียนนิสัยที่เกี่ยวกับการรักสุขภาพนะครับ ตัวอย่างก็จะมีมาให้นักเรียนลอกตามเลยนะครับ I have a healthy diet. ฉันมีนิสัย ฉันลดน้ำหนักด้วยวิธีการแบบสุขภาพ I always eat vegetable and fruit every day. ฉันมักจะกินผักและผลไม้ทุกๆวัน I always drink a lot of juice and water. ฉันมักจะดื่มน้ำผลไม้และก็น้ำเปล่าเยอะๆ I don't eat sweet and lollipop. ฉันไม่กินขนมหวานและ lollipop อมยิ้ม I always clean my teeth every day. ฉันมักจะแปรงฟันทุกๆวัน I have healthy habits too.
ฉันมีนิสัยแห่งการรักสุขภาพเช่นเดียวกัน I do exercise every day. ฉันออกกำลังกายทุกวันและ I go to bed at half past eight. I go to bed at half past eight ก็คือ ผ่าน8ผ่าน2ทุ่มมาแล้ว 30 นาที half ก็คือครึ่ง ผ่าน2ทุ่มมาแล้วครึ่งหนึ่งก็คือ2ทุ่มครึ่งเองนะครับ จบปิดจ็อบ Bye.